All mine. Got a pocket full of dreams and nightmares.
กินอิ่มนอนหลับก็หยอกกันบ่ หยอกกันแล้วหยอกกันแล้วพี่น้อง สู้กันแล้ว ชีต้ากับเบลล่า
Children paid attention to be making millions.
เต้นสละยอสละแยละชีต้า สู้เบลล่าได้บ่บาดนี้เอาเอาเอา
Lately, I've been in my zone.
เบลล่าบ่ยอมเว้ยเบลล่าบ่ยอม เอาเอา
I've been on my own, stuck in my
เอาเต็มที่เลยลูกเต็มที่เลย
Lately, I've been in my zone.
เอาเอา
I've been blocking
เบลล่าบ่ยอมบ่ลูก ชีต้ายอมหรือยังชีต้าสิตบหน้าได้บาดนี้
I've been stacking my gold. I'm stacking my goals. I'm on my
หน้าชีต้ากับบาดละเล็บนางนี่จะเป็นควรเล็บเพิ่นนี่แหลมแฮงแม่นบ่ชีต้าหืมไปไปหยอกกันลูกไปหยอกกันบ่ต้องนางนางก้น
ตัวนี้แช่มบ่เนี่ยโอ้แช่มบ่เป็นสี่บ่แช่ม
ชนะบ่หนูชนะบ่เบลล่าหึหนูชนะบ่ลูก
แช่มอีหยังพุ่งออกข้าง
เด็กหญิงเบลล่า